สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคผมเหมือนจะมีตู้ใหม่มานะผมเป็นตู้ที่ระลึกนะผมเอ่อสองพันยี่สิบสามนะผมชุดที่สองนะ ก็เป็นตู้ที่การันตีสี่ดาวนะผมตัว legend ทั้งนั้นเลยนะฮะ แบบว่า <laughs> มันก็น่าจะน่ากดอยู่นะผมก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมากดให้ดูแล้วกันนะฮะมีตัวอะไรบ้างเอ่ยเมาโก้วานโนนะผมเปลอสเปโลอุนติเพจวันเรบันโจชิลิวโอ้โห หน้ากากโซบะแจ็คควีนนามิโฮเครกบุ๊คโฮเครกหืมแม่ มันก็น่ากดอยู่หรอกแต่ว่าผมว่าเก็บเพชรไว้ก่อนดีกว่านะเนี่ย ดูผมสุ่มก่อนก็ได้นะฮะโอเค มาดูกันดีกว่านะผมว่าจะออกตัวอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ก็การันตีหนึ่งตัวใช่ไหมเอ้าได้ชิลิวมานะผม อืมก็ ก็แล้วแต่คนเลยนะตู้นี้ผมว่ามันไม่มีพวกแบบเอ่อออฟเหรียญหรือว่าของแถมอะไรนะฮะ ก็ค่อนข้างจะถ้าใครอยากได้ตัวหน้าตู้เนี่ยก็สุ่มได้เลยนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องรอสุ่ม อี เอ็กซ์ ตัวใหม่อยู่แล้วใช่ไหมนะฮะ ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเค step ที่สองนะครับผม มีอะไรไหมเอ่ย จะเป็นตัวอะไรจะเป็นตัวอะไร มาเป็น มาเป็นสายโล่ เป็น ใครวะ โอ้โหควีน <laughs> โอเค โอเคครับผม step ที่สามนะครับผม ต่อไป step ที่สี่นะฮะ การันตีตัวละครระดับตำนานนะผม step ห้าการันตีสองตัวเลยนะผมตัว legend นะฮะ โอเคมาดูว่านี่จะได้ตัวอะไรนะผม โอเค มาเป็นมาเป็นใครเอ่ย สายโล่อีกแล้ว ควีนไหมล่ะเอาควีนไหมโอ้โหไม่ใช่นะผม โอเคน้องชูก้านะ อืม ก็ มีชูก้ามาด้วยนะผม <laughs> ก็ step ต่อไปผม step ที่ห้านะฮะ skip ด้วยความรวดเร็วโอ้โหไม่น่าพูดถึงเลย มาอีกตัวเลยผมเป็นน้องชูก้ากับแรรี่ร่างหนุ่มนะฮะ โอเคครับมาดูอีกสักรอบนึงแล้วกันนะผม สุ่มสองรอบนะฮะ step ที่สองฟรีนะผม step ที่สองเนี่ยเราไม่น่าจะได้อะไรอยู่แล้วแหละแต่คือมันน่าจะการันตี step หนึ่งสามสี่ห้านะผม โอเค โอ้ มีตัวนี้ด้วยเหรอแม่ นี่ความน่าสุ่มมันก็ <laughs> อืมเมาโก้ไม่ออกเลยผมเป็นลอสเปโลก็ไม่ออกนะฮะ อันนี้ step สองฟรีก็ไม่มีอะไรนะผม เอ๊ ต่อไป step ที่สามนะ มา step ที่สามจะได้ตัวอะไรนะผม มาดูกันครับ มาโก้ไหมเปโลสเปโลหรือเปล่า หน้าตู้อ่ะ เป็น ฮะ โอ้โห แม่ไปต่อด้วยความรวดเร็ว เฮ้ยตู้นี้นี่มันก็ ข้ามเถอะครับทุกคน <laughs> อันนี้ก็เป็นที่ดวงผมด้วยนะประเด็นเนี่ย เออโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โห อ๋อไม่มีโอกาสได้ตัว step ด้วยเหรอ อืม แม่ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่ดวงแล้วแหละครับก็แล้วแต่แล้วแต่คนนะว่าทุกคนเนี่ยจะสุ่มตู้นี้หรือเปล่านะผมแต่ผมแนะนำให้เก็บเพชรไว้ก่อนดีกว่านะฮะประมาณวันที่สิบกว่าๆเนี่ยอาจจะมีอะไรดีๆโผล่มานะผมเช่นตัวละครใหม่นะมาดักตัวละคร อี เอ็กซ์ นะ โอ้ได้ควีนปิดท้ายนะผมอู้ได้สามตัวเลยแต่ว่าแต่ละตัวนี่คือ <laughs> ไม่ไหวนะผมโอเคผมคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะผมผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ผมก็แล้วแต่คนจะคิดนะฮะก็ถ้ามีเพชรเยอะเดี๋ยวก็สุ่มเล่นๆก็ได้นะผมแต่ว่าผมว่าคงไม่นะฮะโอเคผมวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ